กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางของเมื่อวานแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะจ๊ะ ฮานอยนะคะ สูตรมัดรวม สามนอยนะคะ แอดมินก็ให้เด่นไปที่ เจ็ด กับ สาม เนาะ แนวทางสายวิ่งนะคะสำหรับสายวิ่งเนาะก็จะมี สอง เก้า สี่ แปด นะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ หนึ่ง สี่ นะคะแอดมินก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งสี่มาเนาะ ส่วนล่างนะคะ แปด ห้า ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งแปดมานะคะ นอยพิเศษนะคะ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ก็ไม่มีเนาะ หนึ่ง เก้า นะคะ ก็ไม่มีนะคะ ตัววิ่งเก้ามานะคะ นอยปกตินะคะ แปด หนึ่ง นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง ศูนย์ เก้า นะคะ ก็หลุดเนาะ วี ไอ พี เจ็ดสี่ ก็มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ เข้าตัวตรงนะคะ ส่วนล่างนะคะ ศูนย์ ศูนย์ ก็หลุดไปนะคะ สรุปคือเข้ามาสองนอยนะคะ มานอย วี ไอ พี เข้าบนนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สิบสาม นะคะ เดือนสิบ ปีหกสิบสี่นะคะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตร มัดรวมนะคะ มัดรวม สามนอยนะคะ แอดมินก็ให้เด่นนะคะ เด่นวิ่ง สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี สำหรับสายวิ่งนะคะ สายวิ่งของแอดมินนะคะก็จะมีนะคะ แปด สาม ศูนย์ สองนะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะก็จะเป็น เก้ากับสี่นะคะ เราก็มาเจาะ เรามาเจาะเก้ากันนะคะก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหกนะคะ ส่วนเด่นสี่นะคะก็จะมี สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ดนะคะ ส่วนชุดกัน สี่ศูนย์ สี่สอง เก้าห้า ศูนย์หนึ่ง แปดแปดนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมีแปดแปดนะคะ เก้าหนึ่ง สี่สองนะคะ เก้าศูนย์ สี่เจ็ด เจ็ดสี่นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า